สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะสำหรับคลิปนี้พี่จะสาธิตวิธีการถักขอบหมวกโครเชต์แบบที่สี่นะคะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะที่ที่สวยแล้วก็น่าสนใจลายออกมาจะคล้ายๆกับลายมะเฟืองนะคะ ถ้าเราดูแบบนี้นี่นะคะ ลายนี้จะถักจากลาย T ค่ะนะคะ ลาย T หรือ half double crochet นะคะ หรือพันควักหรือพอคอนะคะ แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่าถักยังไงนะคะ อุปกรณ์ลายนี้สำหรับลายนี้นะคะ เวลาถักเนี่ยไม่เหมาะกับหัวเข็มหัวใหญ่ๆนะคะ เวลาเราจะถักตัวหมวก เราควรจะใช้เข็มหัวเล็กกว่าตัวหมวกในการถักนะคะ ตรงนี้ของพี่นะคะ พี่จะใช้ ห้าทับศูนย์ ในการถักเข็มทองนะคะ เข็มทอง ห้าทับศูนย์ ทิวลิปนะคะ จะขนาดเดียวกันกับเข็มอันอื่นที่เป็นขนาดหัว สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ ขนาดหัวจะเท่ากันนะคะ พี่ใช้ ห้าทับศูนย์ ถักนะคะ เรามาดูวิธีถักนะคะว่าเริ่มยังไงนะคะ ขนาดนะคะ ประมาณที่สวยนะคะ ประมาณประมาณแปด สิบ หรือสิบสอง ตามชอบนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะ ตรงนี้ใช้ ห้าทับศูนย์ นะคะ เหมาะกับเข็มหัวเล็กนะคะ พี่ใช้ไหมพรมสี่พายนะคะ ยี่ห้ออีเกิลถักค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มตรงนี้แปดโซ่นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใครชอบกว้างกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ เริ่มลายนะคะ ลายมันจะเริ่มโดยการถักโซ่หนึ่งตรงนี้นะ พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วหลักที่แปดเนี่ยค่ะ เราแทงลงไป เราถักซิงเกิลนะคะ single crochet หรือคอทอหรือ X นะคะสำหรับหลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ ต่อไปเราจะถัก half double crochet หรือ T หรือพันควักนะคะ ขึ้นมามีสามแล้วก็รวบค่ะ ถัก half นะคะ half double crochet แทงโซ่ด้านบนนะคะถ้าเราจะเอาไปใช้เวลาเราถักหมวกนะคะ ตรงขอบจะต้องใช้เบอร์เล็กลงนะคะ ถึงจะสวย นี่นะคะ พอเราได้ครบตรงนี้เสร็จแล้ว เรานับอีกทีให้ชัวร์ สอง สี่ หก แปด นะคะ ได้แปดหลัก เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ เราบิดงานกลับ พอบิดงานกลับเสร็จแล้วให้เราดูตรงนี้ เราจะแทงลงไปตรง ตรงช่องด้านบนนี้นะคะ นี่นะ โซ่ด้านบนเนี่ยค่ะแล้วก็ถัก single crochet ค่ะ single crochet คือคอทอคือ X นะคะ แล้วก็ต่อไปก็ถัก half half double crochet แทงด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ แทงโซ่ด้านบน ถัก half double crochet นะคะ จนถึงอันริม เนี่ยค่ะ พอถึงอันริมเสร็จโซ่หนึ่งนะคะ แล้วหมุนกลับ พอหมุนกลับหลักที่หนึ่ง แทงตรงนี้นะ แทงตรงบนโซ่นะคะ ถัก X นะคะ X หรือ Single นะคะ ต่อไปถัก half ค่ะ half หรือพันควักหรือ T นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถักพันควักตลอด ถัก half ถึงหลักสุดท้าย โซ่หนึ่งนะคะ ด้านบน นี่ค่ะ ถักมาเรื่อยๆ เราจะได้ลายออกมาหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ เราก็ถักหมุนไปแบบนี้จนได้ความยาวตามต้องการ ทีนี้วิธีคำนวณความยาว เวลาเริ่มเริ่มตรงนี้นะคะ มามีสองแล้วก็รวบ เวลาเราคำนวณความยาวนะคะ เราก็ถักได้ความยาวตามต้องการ แล้วก็เอาไปพันรอบศีรษะค่ะ มันจะต้องน้อยกว่าศีรษะนิดนึง นะคะ ให้ออกตึงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าขอบหมวกจะต้องน้อยกว่า ศีรษะ เวลาเราใส่มันถึงจะกระชับ ปกติของผู้ใหญ่ก็ประมาณห้าสิบเซนนะคะ กำลังสวย ลายมันจะยืดนะคะ แต่ยืดได้ไม่เยอะ มันถึงต้องใช้เบอร์เล็กถักนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ หมุนกลับ แทงข้างบนโซ่ ดึงออกมาแล้วรวบ ถักไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเย็บต่อกันให้ดู ตอนที่เราได้ความยาวตามต้องการนะคะ เราจะถักลายขอบนะคะ มาเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ของพี่นะคะ ของพี่พี่ถักทั้งหมดห้าสิบเซนถ้านับ ถ้านับตรงลอนตรงนี้นะคะ ตรงกลาง จะได้ทั้งหมดสามสิบสี่ลอนนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธี ประกบนะคะ เข็มสามมิลนะคะ เท่ากับห้าทับศูนย์ เข็มทองสองหัวนะคะ วิธีประกบนะคะ หันด้านเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็เราเริ่มโดยการแทงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วนะ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านที่ตอนที่เราเริ่มนะคะ เราแทงตรงข้างบน ดูโซ่นี้นะคะ เราไม่แทงทางนี้ เราแทงด้านเดิม เหมือนตอนที่เราถัก นะคะ ด้านฝั่งนี้มันมีแค่ขอบอันเดียว ด้านนี้มีเป็นลูกโซ่นะคะ แล้วเราก็ดึงผ่าน นะคะ ดึงผ่านออกมาเลย อันนี้แทงสกิดอันเดียว แล้วก็โซ่ด้านบนนะคะ ประกบแบบนี้ไปจนครบนะคะ นะคะ สกิดด้านบนนะคะ บนโซ่ แล้วดึงผ่าน เป็นการประกบโดยใช้เข็มนะคะ มันจะลงตัวเท่ากันพอดีค่ะ อันนี้ก็จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายของด้านนี้ ดึงผ่าน แล้วตรงนี้ก็ถักโซ่ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านที่โชว์เป็นด้านนี้ค่ะ เป็นอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านที่เราเย็บอยู่ด้านใน ด้านที่เราโชว์อยู่ด้านนอก นี่นะคะ เราก็ได้แล้วค่ะขอบ อันนี้เป็นขอบแบบที่สี่นะคะ ก็สามารถเอาไปทำเป็นขอบเสื้อกันหนาวนะคะ ขอบแขน ขอบคอนะคะ เป็นที่คาดผมก็สวยนะคะ ขอบอันนี้พี่จะเอาไปถักเป็นหมวกค่ะ ก็ตามต่อได้นะคะ ถ้าจะดูตัวหมวกก็หมวกรหัส ซี ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เข็มที่ใช้นะคะ ย้ำอีกนิดนึงว่าเข็มที่ใช้ต้องเป็นเข็มที่เล็กกว่าหมวกนะคะ อย่างถ้าหมวกเราจะถัก สามจุดห้า หรือ สี่ มิลเงี้ยค่ะ ขอบเราก็ใช้ สาม มิล เข็ม สาม มิลตรงนี้ จะมีขนาดเท่าเดียวกันกับเข็มสองหัว ห้าทับศูนย์ นะคะ ก็เลือกใช้เอานะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ